สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของอ่าครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของเขาคิดยังไงให้สำหรับตัวคุณด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับห้าเก้าเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นนะครับได้เป็นไพ่ห้าเหรียญ อัศวินถือเหรียญ สองดาบ The Empress แล้วก็เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะครับไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าชาวกรกฎอาจจะอยู่ในท่ามกลางของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังดูเหมือนกับ ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกยังมีความรู้สึกที่เขาอาจจะยังดูมีแบบสองทิศสองทางดูมีความรู้สึกบางครั้งก็เข้าหาบางครั้งก็อาจจะยังดูเงียบๆไปบ้างในบางครั้งแต่ในเรื่องของความรู้สึกในสิ่ง ที่เขามีต่อตัวคุณเองเนี่ยยังมีโอกาสที่เขายังเห็นคุณนั้นเป็นไปในทิศทาง positive หรือเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ยังเป็นตัวจริงสำหรับตัวเขาอยู่เพียงแต่บางทีเขาอาจจะ action กับคุณน้อยนะครับอาจจะยังดูไม่ค่อยแบบหวือหวาหรืออาจจะยังดูแบบไม่ได้แสดงออกนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์แบบชัดเจนอะไรแบบเนี้ยให้กับตัวคุณได้รับรู้ว่าแบบเออเขาชอบเรามากเขาแบบเห็นตัวคุณเป็นคนจริงของเขานะอะไรเงี้ยเขาอาจจะยังไม่ได้แบบเหมือนมีพลังงานแบบนั้นนะครับให้คุณได้รับรู้แต่จริงๆแล้วอ่ะท่านเป็นตามไพ่บอกจริงๆอ่ะไพ่บอกว่าจริงๆเขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่เขายังมีความนั่งมั่นคงหนักแน่นกับคุณยังมีความรู้สึกที่เขายังจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเพียงแต่เงื่อนไขของอัศวินถือเหรียญกับคิงถือเหรียญคือ พูดน้อยนะครับแล้วค่อนข้างแสดงความรู้สึก ออกมาน้อยนะเหมือนเขาอาจจะมีความรู้สึกในบางครั้งที่อาจจะยังแบบยังไม่ชัดเจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขาอาจจะแบบกล้าที่จะลุกเข้าหาเราแบบเต็มที่อ่ะมันดูทำให้เขามีความรู้สึกแบบชะลอหรืออาจจะดูจังหวะไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆเขายังมีความรู้สึกดีกับคุณมากเลยเพียงแต่เขาไม่ได้แสดงออกให้คุณได้รับรู้ฝ่ายคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะยังดูไม่ค่อยตอบรับในสิ่งที่คุณปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการเนาะอะไรประมาณนี้ดังนั้นในเรื่องของความคิดของคนมันมีดีเทลมันมีรายละเอียดมันมีความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่อาจจะดูมี ทั้งความขัดขวางความรู้สึกที่อาจจะยังไปไม่ถึงหรือความรู้สึกที่อาจจะมีความวิตกกังวลบ้างสิ่งเหล่านี้คือปัจจัยของความสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้เขากับเรามีความเป็นรู้สึกแบบเขาเรียกไงเดี๋ยวเหมือนกับยังไม่เชื่อมั่นกับความรู้สึกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลองค่อยๆดูกันไปก่อนสักระยะหนึ่งนะครับทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้สำหรับตัวคุณกันบ้าง เขาคิดยังไงกันต่อนะครับขอไพ่ให้กับ ชาวกรกฎเพิ่มเติมด้วยนะครับ Strength โอเค สองเหรียญ นั่นไง The Lover มา ไพ่ The Hermit นะครับอิทธิพลไพ่ใบสุดท้าย Hangman อิทธิพลใต้สำรับ ว้าวสิบถ้วยนะครับสิบถ้วย The Empress แล้วก็เป็นไพ่ The Lover มา จะบอกว่าเขาไม่รักเขาไม่ชอบเราได้หรอเออถูกไหมครับเพราะว่าไพ่ใบนี้มาสิบถ้วยแปลว่าความรู้สึกที่เขายังเต็มเปี่ยมพลังงานความรู้สึกที่ดีกับตัวเรามากเลยนะ The Empress แปลว่าเขายังมีความรู้สึกที่ยังเห็นคุณดีที่สุดในสายตาความรู้สึกของเขาอยู่นะครับส่วนไพ่ใบนี้คือ Lover แปลว่าเขายังมีความรู้สึกที่ยังเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาเหมือนเขาอาจจะยังมีความรู้สึกยังไม่อยากปล่อยคุณไปด้วยซ้ำกับในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณอาจจะมีปัญหากับเขาในเรื่องของการที่เขาอาจจะ action กับคุณน้อยหรือคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรู้สึกที่เขาอาจจะดูมีความน้อยห่างเงียบอะไรแบบเนี้ยมันมี mindset มันมีความคิดที่เราอาจจะคิดไปว่าเขาอาจจะคุยกับคนอื่นเขาไม่รักเขาไม่ชอบเราหรือเขามีอะไรบางสิ่งที่เขามีกำแพงที่กั้นเราไว้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ตามจริงแล้วว่าความรู้สึกในใจของเขายังมีคุณอยู่ยังมีความรู้สึกที่ยังรักคุณยังมีความรู้สึกที่ยังแบบ รอในเรื่องของความรู้สึกที่จะให้มันชัดเจนแล้วก็ดีกว่านี้โดยการที่เขาอาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังต้องใช้เวลากับการที่ต้องดูสถานการณ์ประเมินไปก่อนถ้าคุณทำในสิ่งที่มันสอดคล้องกับเขาแน่นอนว่าคุณกับเขาจะเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันได้แต่ถ้าเกิดคุณนะครับไปเนกาทีฟเขาโดยการที่ว่าเขาไม่รักเขาไม่อันนั้นแบบนี้แบบนั้นนะครับ ปฏิกิริยาของการตอบรับตอบสนองของคุณอ่ะมันก็จะยังไม่ไปถึงใจเขาเพราะอะไรเพราะเขาจะคิดว่าคุณไม่เข้าใจเขาแต่ตามจริงแล้วอ่ะมันเข้าใจกันคนละมุมมองถูกไหมเขาไม่พูด แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าคุณว่าเขาคิดยังไงกับคุณถูกไหมคุณก็ปฏิบัติตัวไม่ถูกก็เช็คเช่นเดียวกันกับที่เขาก็เหมือนกันเขาก็ไม่รู้ว่าคุณปฏิบัติต่อเขาแบบนั้นน่ะแปลว่าคุณน่ะไม่โอเคกับเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่แบบขัดแย้งกันเองกับในเรื่องของความรู้สึกทั้งที่ตามจริงก็ยังรักกันอยู่ก็ยังมีความรู้สึกต้องการกันและกันนะครับแต่มันดูเหมือนมัน มันดูไม่ลงตัว เพราะอะไร เพราะความรู้สึกของสิ่งที่ลังเลใจกันเนี่ยไม่ได้เปิดใจไม่ได้ยอมรับไม่ได้พูดจาไม่ได้ติดต่อไม่ได้ทำความเข้าใจในบริบทของความรู้สึกระหว่างกันและกันนะครับเหมือนเขาอาจจะกำลัง คิดหรือตัดสินใจอะไรดูเหตุการณ์อยู่นะครับไพ่ The Hermit คือต้องการที่จะอยู่คนเดียวเงียบๆนิ่งๆสักพักแล้วลองพิเคราะห์พิจารณาเขาอาจจะกำลัง balance สมดุลตัวเองอยู่กับความรู้สึกที่ยังไม่ชัดเจนยังตอบคำถามในใจของตัวเองไม่ได้ว่าตกลงแล้วอ่ะเขาจะยังคงที่จะจับมือคุณแล้วไปในทิศทางนั้นจริงอยู่ไหมอะไรแบบเนี้ยเหมือนเขากำลังประเมินอยู่นะ Strength แปลว่าเขาต้องการความรู้สึกที่เสริมสร้างความมั่นใจนะครับเพื่อให้เขาเข้มแข็งและแข็งแกร่งและเขาถึงจะกล้าที่จะจับมือกับคุณไปต่อนะครับอะไรประมาณนั้นเขาอาจจะกำลังรอว่าตัวคุณเองอ่ะจะ reaction กับเขาแบบไหนหรือคุณจะยังคงต้องการกับเขามากน้อยอย่างไรเขาอาจจะยังคงต้องดูบริบทของสิ่งเหล่านี้นะครับเขาอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจแหละที่ยังไม่สามารถแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกที่เป็นตัวของตัวเองได้นะครับมันก็เลยทำให้คุณกับเขานั้นมีช่องว่างระหว่างกันเอาจริงๆแล้วอะความสัมพันธ์ในสมัยเนี้ยมันเกิด bubble มันเกิดช่องว่างมันเกิดความรู้สึกในบางสิ่งที่มันไม่เติมเต็มอะนะครับต่างคนต่างคิดไปต่างคนต่างมีความรู้สึกในมุมของตัวเองแต่ลืมคิดของอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาคิดอย่างไรกับตัวเรา คิดอย่างไรบางคนแค่อยากรู้แต่ไม่ได้เอามาแก้ไม่ได้เอามาปรับนะครับเช่นเขาต้องการความมั่นใจจากคุณแทนที่เราจะไปสนับสนุนให้เขามีความรู้สึกดีกับเราแต่เรากลับไปมีความรู้สึกแค่รู้แล้วก็อืมก็เพิกเฉยต่อไม่ต้องทำอะไรรอให้เขาเห็นเองเดี๋ยวเขาก็คงมาหาเราเองเราอาจจะคิดแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเราอาจจะมีความรู้สึกยิ่งไปเรียกร้องให้เขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันสนใจเธออยู่นะหรือเปล่าแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยอาจจะมีความรู้สึกที่คิดแล้วก็ต่างมุมมองอันนี้ขอพออ่าขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ย คิดแล้วก็ตัดสินใจโดยการที่ประกอบการตัดสินใจของไพ่นะครับแล้วก็การคิดอย่างเงี้ยไม่ได้มโนไปเองว่าแบบเขาคิดแบบนั้นอ่านตามไพ่ไพ่โชว์แบบนี้ก็อ่านแบบนี้นะครับดังนั้นเขาจะคิดแบบนี้หรือไม่คิดแบบเนี้ยนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วอ่ะยังไงก็ยังอยู่ในเลนส์ประมาณนี้นะครับจริงๆอ่ะความรู้สึกของคุณกับเขาอ่ะยังรักยังมีความรู้สึกดีต่อกันเพียงแต่ความคิดมันอาจจะยังไม่ถึงณจุดที่เขากับเราเข้าใจในความรู้สึกของกันและกันมากพอนะอันนี้คือสรุปให้ฟัง แต่จริงๆอ่ะคุณกับเขายังมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังระหว่างกันและกันมากขึ้นถ้าคุณนะครับเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของตัวเองโดยการที่เราต้องสร้างความรู้สึกที่ดีนะครับให้กับตัวเขาให้เขามีความประทับใจสิบถ้วยมันแปลว่าความรู้สึกที่เขา fulfill และเขาจะ เขาจะมอบให้คุณเป็นคนที่แบบ โอเคมากๆอ่ะเป็นคนที่ดีกับเขามีความรู้สึกที่เขาจะติดคุณมากนะครับไพ่ Lover มาเขาจะจับมือคุณตลอดไม่ปล่อยคุณไปแบบนี้เป็นต้นถึงแม้จะมีความรู้สึกที่มันดูไม่โอเคก็แล้วแต่แต่เขาพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณยังเห็นคุณเป็นคนที่ใช่ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเพศทางเลือกนะครับเขายังเลือกคุณเสมอขอให้คุณนะครับตัดสินใจคิดทบทวนให้ดีและค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแล้วก็แสดงความรู้สึกให้มันแบบ คือแสดงความรู้สึกความรักให้มันมากขึ้นเพื่อให้เขามีความรู้สึกมั่นใจกับตัวคุณแล้วเขาจะ reaction กับคุณ โอเคแล้วก็ดีอย่างที่คุณต้องการเช่นกันนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ